Wow เก้าแปดสองห้า ninety-eight two five. ว้าว กระดอกกระเดีย กระดอกกระเดียแท้
สวัสดีครับอาจารย์บอม
สวัสดีครับ สุดหล่อทั้งสอง
ผมไม่เถียงไม่เถียง
อะ อะไรนะสุดหล่อทั้งสองไม่ใช่นะอาจารย์บอม
เอาสุดสวยทั้ง
รอหนึ่งสวยหนึ่ง
จ้า
อ่า
อ่าวันนี้ประเด็นของเราฮะอาจารย์บอม
โอ้ การตั้งประเด็นที่ดูวิชาการมากนะครับ
อ่าประเด็นอะไร
อืม
นั่นเนี่ยไม่หมายถึงเนี่ยชื่อชื่อประเด็นเนี่ยการศึกษาไทยกับ เพศที่สาม
เออมันมัน
ดูวิชาการนะครับ
เออ
อืม
มันมันยังไงอาจารย์ทำไมทำไมต้องมาโยงการศึกษากับเพศที่สามด้วยอะครับ
อ๋อคือ
หรือหรืออาจารย์เป็นตุ๊ด
จะผมผมเป็นคนที่มีความชื่นชอบเพศที่สามเป็นพิเศษ
ว้ายความลับเปิดเผย
จริงๆ แล้วเปิดเผยเปิดเผยอันอันนี้คือคือไม่ได้ชื่นชอบในลักษณะชู้สาวนะครับแต่ว่าชื่นชอบว่า เราเราจะสังเกตดีๆนะครับว่าจากการที่สอนได้เคยมีโอกาสสอนหนังสือ
อ่าฮะ
อยู่ในสถาบันการศึกษาเนี่ย เราจะพบว่า เพศที่สามเนี่ยนะครับผมผมไม่ซอยลึกลงไปนะครับว่าเพศที่สามเป็นแบบเขาจะมีอีกหลายประเภทในเพศที่สามขอเรียกรวมๆกันว่าเพศที่สามนะครับ
อาจารย์อยากซอย
อ่าฮะอ่าฮะ
เพศที่สามเนี่ยจะมี ความสามารถพิเศษในตัวค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
กว่า ชายหญิงปกติทั่วๆไปครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะครับขออนุญาต ออกประกาศเป็นคำเตือนไว้นิดนึงก่อนว่าการพูดวันนี้นี่คือพูดในฐานะที่เพศที่สามเป็นเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในเพศที่มีเพศชายเพศหญิงและเพศที่สามนะครับ
อือฮึ
ไม่ไม่ได้มาส่งเสริม หรือต่อต้านให้ใครเป็นหรือไม่เป็นเพศที่สามนะครับเราพูด
อืม
อ่าอ่า
ในแง่บริบทของของเป็นเพศเพศหนึ่งที่ที่ดำรงอยู่ในสังคมไทยนะครับกับการศึกษาคือผมมองว่าเด็ก นักเรียนหรือนักศึกษาที่เป็นเพศที่สามส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ที่เรียนเก่งนะครับ
อืมอันนี้จริง
ที่ว่าฉันโง่
เออที่ที่ที่ผมเคยเคยเคยเห็นมานะครับเรียนเก่งแต่ถ้าเรียนไม่เก่งเนี่ย มักจะมาจากสาเหตุหลักๆคือไม่สนใจ แล้วก็ไปเด่นด้านอื่นเช่นอาจจะไปแสดงละคร
อือฮึ อ่าใช่ใช่
ไปเด่นกิจกรรมไปเป็น
เป็นเชียร์ลีดเดอร์
เออเต้นไงอืม
leader อะไรของเขา
skill เขาไง
เออทีนี้เราจะเห็นได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับกับกับเขาเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งในอดีตคือสังคมอาจจะยังยังไม่ยอมรับไม่เป็นสังคมที่โรงเรียนที่บ้านหรืออะไรต่างๆเขาก็เลยสร้างกลไกตัวหนึ่งขึ้นมาคือต้องมีความสามารถ
อือฮึ
อะไรสักอย่างที่ โดดเด่นมาก ผมเคยเรียนโรงเรียนมัธยมที่เป็นโรงเรียนชายล้วนนะครับ
อืม
ก็ก็ไม่เอ่ยนามโรงเรียนแล้วกันเพราะปัจจุบันนี้โรงเรียนก็ได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่มีเพศที่สามเยอะมากเหมือนกันนะครับกรุงเทพ
อืมอืม ใช่โรงเรียนชายล้วนทุกทั่วประเทศไทยเลยเพศที่
โรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ย
อืม
สามแบบบุกบันบัมเบอร์มากเยอะมาก
จริงจริงจริง
โรงเรียนชายล้วนกับ กับเพศที่สามเนี่ยมีดำรงอยู่ตั้งแต่ เป็นสักยี่สิบปีที่แล้วมั้งตั้งแต่ผมยังเรียนมัธยมก็นึกสภาพกับอายุผมดูนะครับเอ่อสมัยนั้นเนี่ยผมเข้าไปเนี่ย มีเพศที่สามในห้องผมเนี่ยประมาณนักสามนักเรียนประมาณห้าสิบคนมีเพศที่สามอยู่ประมาณสองคน พอขยับขึ้นมาอยู่ชั้นมสอง ปริมาณเพศที่สามเริ่มขยายวงขึ้น แล้วก็รวมกันและตอนนั้นเพศที่สามกีฬายอดฮิตของเพศที่สามคือ
วอลเลย์บอล
นะครับผมเนี่ยเกิดไปเป็นเพศที่สามมาเขาเหมือนกันแต่ว่า มัน มันก้ำกึ่งไงมันก้ำกึ่งตอนนั้นผมก็ยังตัดสินใจ นิดๆอยู่ว่าเอ๊ะผมจะไปเป็นเพศที่สามดีไหมเพราะว่าตอนนั้นทั้งทั้งกลุ่มเนี่ยผมตัวเล็กเขาเรียกผมว่านางน้องเล็ก
หนึ่งน้องเล็กน่ารัก
โอ้น่ารักเนาะ
นางน้องเล็กต่อไปเราจะเรียก Ajbomb ว่านางน้องเล็ก
เออทีนี้ผมช่วงนั้นผมลังเลว่าเอ๊ะผมผมจะไปเป็นเล่นวอลเลย์บอลดีหรืออะไรดีเผอิญ รุ่นพี่มหกตอนนั้นผมอยู่มสอง รุ่นพี่มหกเปิดชมรมมวยสากล ลากผมไปอยู่ชมรมมวยสากลโอ้โหผมแทบตายกลายไปเป็นเป้าให้เขาต่อย
อ่า
โอ้โหทีนี้เลย ไออารมณ์กึ่งๆว่าจะเป็นเพศที่สามหรือไม่ได้เป็นนี่มันเลย หดหายไปเยอะเลยไปอยู่ชมรมต่อยมวยแต่ปรากฏว่า
อืม
เพศที่สามเนี่ยเขาก็ ยกขบวนไปหาแม่ผมเลยนะว่าผมไปอยู่ชมรมนั้นอะไรเงี้ยมันเนี่ยนางเอ่อน้องเล็กเขาเรียกน้องเล็กเขาไม่ได้เรียกนางเขาเรียกน้องเล็ก
อ่า
น้องเล็กเนี่ยเขาไปอยู่ชมรมต่อยมวยแล้วนะอะไรอย่างงี้ไปบอกคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ทีนี้ มันก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับการศึกษานะเดี๋ยวผมจะเริ่มโยงกลับมาที่การศึกษาว่าการศึกษาของไทยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มีคนที่เป็นเพศที่สามเนี่ยดำรงอยู่ ทีนี้การที่มีอยู่เนี่ยหลายคนอาจจะเริ่มมีการวางกฎเกณฑ์ต่างๆเช่นเรื่องของการแต่งกายเรื่องของการ ปฏิบัติตัวเรื่องการแต่งหน้าทาปากอะไรต่างๆซึ่งในอดีตเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากนะครับก็กลายเป็นการกดดันเพศที่สามไปอีกแต่ปัจจุบันนี้จะเห็นว่าเริ่มมีการเปิดกว้างมากขึ้น พอเปิดกว้างมากขึ้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคนในแทบทุกวงการ ในวงการศึกษาเนี่ยไม่ใช่แค่นักศึกษานะครับแม้กระทั่งครูบาอาจารย์เองเนี่ยก็ก็มีเพศที่สามอยู่
อืม
สิ่งที่ผมมาพูดคุยเรื่องการศึกษาเพศที่สามวันนี้แค่อยากบอกว่า เราอาจจะต้องถึงยุคที่จะต้องเปิดใจให้กว้างนิดหนึ่งกับ เพศที่สามนะครับแล้วก็เพศที่สามเป็นคนที่มีความสามารถ
อืม
สูงมากในหลาย ๆ เรื่องแล้วก็เป็นกำลังสำคัญเหมือนกันในการพัฒนาประเทศนะครับพูดแบบนี้ผู้ชายกับผู้หญิงก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเราก็ ต้องแอคทีฟตัวเราเหมือนกันนะครับเพศที่สามก็จริง ๆ ก็ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยในในต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับมีมีความสามารถสูงมากไม่ว่าจะเป็นในวงการ แฟชั่นดีไซเนอร์ในวง หลาย ๆ วงการทีเดียวนะครับโอ้โหมันซีเรียสขนาดนิ่งนิ่งอึ้งกันไปหมดเลย
อือฮึ
อึ้งอยู่อึ้งอยู่ฟังอยู่อึ้ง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 
ไม่ไม่อันนี้อันนี้จะให้ข้อมูลนิดนึงคือคือว่าเอ่อพอเราเป็นเพศที่สามแล้วสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนยอมรับคือเราต้องมีจุดเด่นกว่ากว่ากว่าเพศปกติไงเราต้องเรียนให้เก่งต้องทำงานให้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ไงอันนี้คือจะเป็นการเอ่อเอาจุดเด่นมากลบปมด้อยของเราอย่างนี้ไงทุกคนจะรู้สึกอย่างนี้
ใช่ไหมใช่ไหม อืม แล้วแล้วผมมองว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยการล้อเลียนคนเพศที่สามเนี่ยน้อยกว่าสมัยผมผมเป็นนักเรียนเยอะเลยนะ
อือฮึ
เหมือนกับเพื่อนๆก็ยอมรับได้ผมเนี่ยอยากตีซีกับเพศที่สามตลอดเลยเพราะเพศที่สามเนี่ยจะเป็นสะพานไปนำเราไปสู่เพศที่สอง
นี่ไง
สาวๆได้ดีมาก
นี่ไง
เห็นไหม
ใช
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหม่ นั่นเริ่มเข้าประเด็น <laughs> การศึกษาจะเริ่มออกจากนอกการศึกษานิดหนึ่งแต่จริงๆนะครับจะสังเกตว่าผู้หญิงจะให้ความสนิทสนมกับเพศที่สามแล้วก็มักจะเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีด้วยนะครับ
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้ผู้หญิงเริ่ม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 หนาวๆร้อนๆแล้วเหมือนกันเพราะว่าเพศที่สามหน้าตาดีกว่าผู้หญิง
อันนี้จริงฉันเห็นหลายคน
ใช่โดยเฉพาะคุณนกยลดาเมื่อวานไง
โอ้ยสวยมาก
ใครดูออกว่านางเป็นผู้ชายมาก่อน
อือฮึ
ดังนั้นจะเห็นว่าเราเราอาจจะต้อง มีการ ที่มาพูดเรื่องการศึกษาเพศที่สามเนี่ยเพราะผมกำลังมองว่า มันมีมันมีสถาบันการศึกษาบางแห่งก็ยังปิดโอกาสไม่ว่าจะเป็น ในฐานะผู้สอนหรือยังปิดโอกาสในฐานะคนเป็นนักเรียนไม่เปิดโอกาสในเพศที่สามแต่ผมกลับมองกลับกันเลยว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการศึกษา
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นระดับอุดมศึกษาหรือระดับมัธยมก็ตามเนี่ย ควรจะเปิดโอกาสไม่พอนะครับควรจะมีวิชาหรือหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ คนเพศที่สาม เป็นการเปิดกว้างยอมรับไปเลยเขาได้แสดงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเขาเนี่ยได้อย่างเต็มที่
อืม
เราไปมองว่าเพศที่สามอาจจะแบบกรี๊ดกราดไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ
อือฮึ
ผมเจอหลายคนที่เป็นคนที่เรียบร้อยมากๆเลย มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับ
อืมมี
มีมีมี
นั้นเนี่ยเออดังนั้นเนี่ยแทนที่การศึกษาเราเนี่ยจะไปกรอบ
ที่เยอะ
คนเหล่านี้เนี่ยเราควรจะต้องเปิดโอกาสแล้วก็ให้เขาได้แสดงศักยภาพของเขาหรืออาจจะมีวิชาเฉพาะด้าน สำหรับ คนเพศที่สามก็ได้
อือฮึ
เอามีนะหลายๆวิชาใช่ไหมครับดีเจที่ผมผมมองว่า
ใช่ใช่
มีหลายวิชามากที่เขาสามารถที่จะ แสดง ศักยภาพได้แต่ว่าเราอาจจะยังนึกไม่ออกอาจจะเป็นวิชานาฏศิลป์
อืมอันนี้ใช่อันนี้จริง
แบบนี้
งานบ้านเนี่ยเหรอ
ใช่ไหม
นั่งนั่งร้อยกระเป๋าเนี่ยเหรอ
ๆไม่ส่วนใหญ่เออส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เออเวลาคนที่เป็นอย่างเงี้ยเขาจะมี skill เรื่องของการบันเทิงค่อนข้างสูงมากอืม
โอ้โหสูง
สูงมากจะเป็นเอ่อการแสดงการรำการเอ่อคิดงานการครีเอทีฟเนี่ยเขาจะมีไอเดียที่ที่ค่อนข้างฉีกแล้วก็ใหม่
อืม
อืม
แค่เขาคุยเราก็ฮาแล้ว
ใช่เนี่ย
ผมชอบฟังคนเพศที่สามคุยนะครับเพราะว่าโอ้โหศัพท์แต่ละศัพท์นี่ ไม่รู้ไปคิดได้ยังไง
อือฮึ
แล้วมันก็ฮาแล้วมันก็บางทีก็ได้แง่มุมหรือว่าแนวคิดที่ที่ดีผมผมไม่แน่ใจจะต้องแชร์กันเพราะดีเจกี้ก็อาจจะมีมีบางสิ่งที่สามารถแชร์ให้ให้อาจารย์ได้ความรู้เพิ่มด้วยนะครับ
อ่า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 
ผมกำลังสงสัยว่าทำไมคนเพศที่สามเนี่ย ถึงมี หัวคิดสร้างสรรค์มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประดิษฐ์ประดอยคำพูดผมเคยเห็นคนเพศที่สามทำบายสีก็สวยมากๆผู้หญิงสู้ไม่ได้เลย
อืม
เพราะอะไรเขาถึงมี skill ตัวนี้ ได้เหนือกว่าหรือว่าโดดเด่นกว่า
อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวเอออ่าแน่นอนเขาจะมีการที่อยากจะเป็นผู้หญิงอืมถ้าสมมตินะในเพศในในส่วนของเก้งกวางเขาอยากจะมีการเป็นผู้หญิงเขาก็ต้องทำอะไรให้ดีกว่าผู้หญิง อันเนี้ยมันจะมีกันเหมือนกับ
อืม
เออเหมือนอ่านหนังสือสอบอย่างเงี้ยผู้หญิงอ่านรอบนึงเก้งกวางอาจจะสามรอบหรือว่าเรื่องของการการพับกันอะไรอย่างงี้ซึ่งปกติผู้ชายเขาจะมือหนักใช่ไหมแต่พวกเนี้ยจะจะมีจะมีเหมือนกับ
อืม
skill ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยอะ
ไม่เพราะว่านี่หรือเปล่าเพราะว่าแต่ก่อนมันยังไม่ค่อยเปิดรับไงไม่ค่อยเปิดรับถ้าถ้าเอ่อไม่ว่าจะเป็นไอ้น้องตุ๊ดน้องเทยหัวโปกเนี่ย
อืม อือฮึ
ถ้าเกิดยูไม่มีความสามารถเนี่ยยูก็จะไม่มีที่ยืนเลยนะ
ใช่ฉันจะบอกว่าทุกคนต้องต้องมีจุดเด่นให้ทุกคนยอมรับไงอืม
อืม มีมีผลมีผลนะครับมีผลเพราะว่าตัวนี้นี่จะเป็นเรื่องของการพิสูจน์ตัวเองด้วย
ใช่ฮะ
พอพอมันเหมือนมันมีแรงแรงกดดันมากๆเนี่ย แล้วแล้วสังเกตอย่างนะคนเพศที่สามเนี่ย รักครอบครัวมากนะ
ใช่
ผมรู้ผมรู้จักครอบครัวหนึ่งเนี่ยโอ้โหมีลูกชายอยู่สองคนคนหนึ่งก็เป็นเพศที่สาม คนหนึ่งก็เป็นลูกชายปกติเป็นผู้ชายปกติธรรมดาไอ้คนเป็นปกติธรรมดานี่โอ้โหกินลงกินเหล้าเละเทะเลยแต่เพศ
อืม
อือฮึ
ที่สามนี่พ่อก็เกลียดมากเลยนะเพราะพ่อแอนตี้มากแต่
อืม
ทำงานพิสูจน์ตัวเองจนพ่อยอมรับเก็บเงินส่งกลับมาปลูกบ้านได้อะ คือก็เลยโอ้แปลกนะขนาดพ่อไม่ชอบนะก็ยัง ยังสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้มันอาจจะเป็นอย่างดีเจกี้ว่าเป็นแรงกดดันซึ่งทำให้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองผมถึงมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา ต้องปรับมุมมองเยอะบางคนเนี่ยเพื่อนผมผู้ชายบางคนเนี่ยเห็นไม่ได้นะเพศที่สามเนี่ยโอ้ยรับไม่ได้
อีเลยเลยใช่ไหมดัดจริตไง
อีอะไรเงี้ย
อืม
แต่แต่ผมเนี่ยอาจจะเพราะได้ได้คุกคีกับ บุคคลในกลุ่มนี้มาเกือบจะตลอดนะครับผมมองว่าเขาน่ารักนะ เขาน่ารักแล้วเขาก็ไม่ค่อยเป็นพิษเป็นภัยส่วนใหญ่จะเป็นประเภท
อือฮึ
คิดยังไงก็พูดออกมา
ใช่ตรง
อย่างนั้นเลย
อืม
อ่าคิดยังไงพูดออกมาอย่างนั้นเลยดังนั้นเนี่ยผมอย่างผมสอนอยู่ในสถาบันการศึกษาเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ เมาส์แซวหรือตอบคำถามอาจารย์ได้อย่างถึงพริกถึงขิงมาก คือถ้าอาจารย์ไม่เจ๋งจริงเนี่ยแล้วเจอเด็กกลุ่มนี้เนี่ย
ๆอือฮึ
มีสิทธิ์ร่วงเอาได้ง่ายๆทีเดียวเชียว เพราะว่า
โดนโดนตบเหรอ่ะ
วาจาชีไวมากไงแล้วก็วิธีคิดวิธีตั้งคำถามเนี่ยโอ้โหค่อนข้าง เลยทีเดียวซึ่งซึ่งซึ่งในทางกลับกันเรามองว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยจะทำให้การศึกษามันพัฒนานะ เพราะว่าทั้งคนสอนทั้งคนเรียนต่างคนต่างแบบเหมือนประลองประลองประลองยุทธกันแล้ว
อ่า เหมือนมีของอ่ะเออจริง
เออแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะสังเกตว่าเขาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เขาชอบนักเรียนที่สงบเสงี่ยม
อืม
เรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ผมกลับมองว่าเพศที่สามเนี่ยเป็นสีสันของของการศึกษาบางอย่างเราอาจจะดูว่าเอ้ยมันเกินเลยไปหรือไม่เหมาะอันนี้เราบอกเขาได้เรากรอบเขาได้แล้วเด็กพวกนี้
ๆอืม
สังเกตนะครับหัวอ่อนกว่าเด็กผู้ชายนะ
อ่าใช่
ใช่ถูกต้อง
แม้ผมมองว่าหัวอ่อนกว่าเด็กผู้หญิงในปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำ
อือฮึ
อาจจะเป็นอย่างดีเจเอกกี้บอกวันนี้ได้คุยนี่ดีใจอย่างคือคือเออได้ข้อสรุปมาอย่างว่า อาจจะเป็นเพราะเขารู้สถานภาพของเขาในสังคม แต่ขณะเดียวกันเขาก็พยายามที่จะ เรียกว่าอวดในสิ่งที่ดีอะ
อือฮึ
ออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้เขาอะไรพวกนี้ ดังนั้นเนี่ยผมผมผมในส่วนตัวผมมองว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราควรจะสนับสนุนคนกลุ่มนี้ไม่ได้สนับสนุนให้เขาเป็นเพศที่สามนะครับแต่เขาเป็นอยู่แล้วเนี่ยสนับสนุนให้เขาได้แสดง
อืม
ความสามารถออกมาผมเชื่อว่าในหลายๆมหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษาก็ก็สนับสนุนแล้วแต่ว่าผู้ปกครองบางคนอาจจะยังมีแรงต้านอยู่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เห็นว่าในวงการบันเทิงในวงการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี แบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมเลือกหัวข้อนี้วันนี้เพราะว่า เอ่อเทรนด์ของสถานีที่ผ่านมาในช่วงสองสามวันนี้เราก็คุยกันเรื่องนี้
ใช่
ด้วยใช่ไหมครับหรือหรือเปล่า
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ใช่สองวันติดเลยอาจารย์
มันจะเป็นผู้ชายข้ามเพศหรือผู้หญิงข้ามเพศ
เออ อืมและและแล้วคนเหล่านั้นเขาก็เป็นคนที่มีคุณภาพใช่ไหมครับ
เออ
อืมเอ่ออันนี้จะเล่าเสริมให้ฟังมีรุ่นน้องที่รู้จักกัน
ใช่ครับ
ครับ
ตอนแรกพ่อเขาไม่แบบโอ anti มากไม่ชอบไม่อะไรเลยนะ แต่เขาแบบว่าพยายาม active ตัวเองจากเด็กที่เรียนไม่ไม่เก่งเลยอ่ะอาจารย์จนตอนเนี้ยโอ้โหเกียรตินิยมทำงานได้แบบว่าเยอะจริงๆแล้วพ่อเขาก็เป็นว่าโอเคเขาก็เห็นมุมดีของลูกเขาอะไรอย่างนี้ไงเออพ่อเขาสามารถโอ้อวดได้ว่าลูกเขาเป็นอย่างนี้นะแต่ลูกเขาอะทำเงินเดือนขนาดนี้นะทำงานอย่างนี้นะนะถึงจะบอกว่าน้องๆสมัยนี้ลอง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 คิดดูแล้วกันว่าถ้าจะให้สังคมยอมรับคุณต้องทำยังไง
อืม ใช่ไหม อืมผมเชื่อว่ามีน้องๆเพศที่สามเป็นจำนวนไม่น้อยที่เป็นแฟนคลับฟังรายการของว้าวเก้าแปดสองห้าอยู่นะครับ
อ่าฮะ
ผมในฐานะที่ก็แก่แล้วนะครับก็ขอให้กำลังใจนะครับ คือผมจะไม่พูดเหมือนคนอื่นหรอกว่าเออไปค้นพบตัวเองมายืนแก้ผ้าหน้ากระจกดูที่ว่าเราเป็นใครแล้วก็กลับมาไม่ต้องอะครับ
อือฮึ
เป็นอย่างที่น้องๆลูกๆหลานๆเป็นอยู่ตอนเนี้ยที่เป็นและสบายใจครับเป็นแต่สิ่งหนึ่งคือเราต้องพิสูจน์ตัวเองจะเห็นว่าตัวอย่างที่อาจารย์พูดขึ้นมาหรือตัวอย่างที่ดีเจกี้พูดเนี่ย คนเหล่านั้นเขาพิสูจน์ตัวเองทั้งนั้นนะ
ใช่ฮะ
แล้วเขาก็ได้รับการยอมรับนะ แต่ปัญหาคือเราอะ พิสูจน์ตัวเองแบบไหนถ้าไปพิสูจน์ตัวเองแบบผิดๆมันก็ไปกันใหญ่นะแต่ถ้าเราพิสูจน์ตัวเองแบบที่ถูกต้องเนี่ยถึงวันนี้มันอาจจะต้อง
อืม
ใช้แรงในการพิสูจน์ตัวเองเยอะเยอะกว่าเพศที่หนึ่งเพศที่สองมาก แต่ว่าเมื่อเราพิสูจน์ตัวเองได้เนี่ย ผมการันตีเลยว่าผมเห็นมาหลายตัวอย่างแล้วดีเจกี้ก็ช่วยยืนยันตัวอย่าง คุณพ่อคุณแม่ยอมรับสังคมยอมรับ ทุกคนยอมรับนะว่า คุณเจ๋งอะ
อือฮึ
อืม
แล้วคุณเจ๋งคุณเจ๋งกว่าดูเด็กลูกสองคนลูกคนหนึ่งเป็นผู้ชายแท้ๆเมาเหล้ากินเหล้าเมายาขอแต่ตังค์พ่อแม่ อีกคนนึงอ่ะ กลับไปทำงานหนักโหทำงานหนักมากคนเนี้ยทำงานหนักมากทำงานกลางวันตอนเย็นไปรับทำงานพิเศษนู่นนี่นั่นคืองานดีๆด้วยนะงานพิเศษที่ดีด้วยนะแล้วก็ส่งเงินมาจนปลูกบ้านได้นี่ผมก็
อือฮึ
ผมก็ทึ่งเขามากแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาจากแอนตี้นะหลังๆก็อย่างดีเจบอกเลยเขาก็เจอหน้าใครเขาอวดลูกเขาก็ภูมิใจมากเลย
ใช่
เนี่ยผมต้องบอกว่าการศึกษาเราก็อย่าไปกรอบเด็กเพศที่สามมาก และขณะเดียวกันน้องๆเพศที่สามเองก็ ควรจะพิสูจน์ตัวเองออกมาให้เห็นเพศที่สามเนี่ยมีมีอยู่นิดเดียวที่ที่อาจารย์อยากจะ อยากจะเติมให้นะครับก็คือเรื่องการน้อยใจ
อ่าอ่า
น้อยใจบางเรื่องน้อยใจนิดเดียวใครพูดผิดหูนิดเดียวก็ตัดสินใจไปแบบนึงละใครพูดผิดหูนิดเออไม่เอาละอะไรเงี้ยอันเนี้ย
อืม
ต้องหนักแน่นนิดนึงอันนี้เข้าใจนะว่าเป็นเรื่องของอารมณ์แต่ว่าต้องหนักแน่นนิดนึงเพราะว่าแรง
อืม
เสียดทานหรือว่า ความกดดันเนี่ยมันจะสูงกว่าเพศที่หนึ่งกับเพศที่สอง
อือหือ
ดังนั้นตรงนี้ที่ผมเห็นเพศที่สามที่จะ เป๋เป๋ออกนอกเส้นทางหรือว่าจะมีปัญหาส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของคำพูดคน เพศนี้จะแคร์เพื่อนแคร์
อืม
คำพูดคนรอบข้างเยอะ นะครับก็ก็อย่าไปอย่าไปแคร์เราก็มั่นใจใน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 ความเป็นตัวของเรา
อย่าไปแคร์มาก เอา เอาให้ตัวเองมีความสุข
ทุกวันนี้อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไรไม่ว่าเราจะเป็นใครเนี่ยมีความมั่นใจในความเป็นตัวของเราเพราะว่าสิ่งนี้ตอนนี้มันขาดหายไปเยอะในประเทศชาติเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นใครกลายเป็นว่าทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าชาติเราจะเป็นใครเราจะเราจะไปเป็นเกาหลีดีเราจะไปเป็นลาวเราจะไปเป็นเขมรเราจะไปเป็นอะไรดีเราเราไม่รู้คือเราเป็นไทยเราต้องเป็นตัวเราแต่ความเป็นไทยคำจำกัดคำว่าไทยเนี่ยมันก็หลายชนชาติอยู่ข้างในนะครับเหมือนกันเราเป็นเพศที่สามเนี่ยไอ้คำจำกัดความว่าเพศที่สามของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนเพศที่สามนี่ตอนนี้มีอยู่ในทุกอาชีพหมอ
อือหือ อือหือ
ครูมีหมด
อืม
มีหมดนะครับดังนั้นเนี่ย
ดีเจด้วย
เอ่อเข้าใจเนาะว่าวันนี้ที่ผมอยากพูดเนี่ยก็คือเท่านี้คืออยากจะให้กำลังใจน้องๆที่ฟังรายการนี้อยู่แล้วก็ มีพี่ดีเจกี้เขาก็ช่วย confirm
อืม
ตัวอย่างจริงๆอยากให้ดีเจเอกกี้เล่ามากกว่าด้วยเพราะว่าอาจจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมหรือมีเพื่อนฝูงที่เป็นลักษณะแบบนี้เยอะกว่า
อุ้ยจริงๆเอกกี้แมนฮะอาจารย์
เอกกี้แมน
เอาแมนเหรอตกลง
โอ้ยไปไปบ้านนี่แมนไม่อาจารย์ที่อาจารย์พูดว่าเฮ้ยพ่อแม่รับได้ไม่ใช่ไปบ้านโคตรแมนเลยไปบ้านนี่โอ้โหถอดเสื้อกินเหล้ากับพ่ออ่ะ
เอ้ย ไม่ โอเคจะบ้าเหรอ
เหรอ
เออเออเออแต่ผมเคยเห็นเพื่อนผมคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่ามีมีคนหนึ่งเป็นแบบนี้เหมือนกันนะกลับบ้านนี่ใส่เสื้อเสื้อทีมฟุตบอลฟุตบอลเลยนะเสื้อกล้ามฟุตบอลฟุตบอลนุ่งีเกงบอลเลยแบบแมนมากเลย
มีม น้องน้องสมัยเนี้ยต้องต้องมีต้องเอามอต้นอ่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้เต็มที่ไงบางคนนะ กลับบ้านไปเนี่ยโอ้โหพ่อครับ <laughs> พ่อจะรู้เลยว้ายแก
เหมือนจานบอมไง
อุ้ยแรง
ดีเจดีเจเอกกี้มีคำแนะนำสำหรับน้องๆที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อไหมครับว่าเปิดตัวหรือยังไม่เปิดตัวอะไรยังไงกับทางบ้าน
อืมถ้าถามเอกกี้เอกกี้ก็อยากจะให้น้องเขาเขาทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดก่อนน่ะอ่าฮะถ้าเกิดคุณคุณมีเหมือนกับเอ่อสิ่งการันตีว่าคุณเจ๋งอ่ะเหมือนที่เราคุยกันอ่ะนะฮะไอ้ไอ้ข้อครหาว่าเอ้ยคุณเป็นเป็นผิดเพศหรืออะไรอย่างงี้มันจะไม่มีไง
พอคำแนะนำ อืม
อืมพอถึงวันที่พร้อมหลายๆอย่างเรื่องของ เอ่อเรื่องของสภาวะทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเอาจริงๆนะจะบอกทุกครอบครัวเขาเขารู้แหละว่าคุณเป็นอะไรแต่เขาอาจจะรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันสามารถลดลงได้อ่ะฮะพ่ออาจจะแบบว่าตอนเอ่อณตอนนี้เราอยู่มหนึ่งพ่ออาจจะไม่ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอเขาอยู่กับเรานานเราปีสี่พ่ออาจจะเหลือแค่ไม่ชอบแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อืม
เอออันนี้อยากอันนี้อยากฝากมองนิดนึง
อืม เออ
โหนี่ดีเจกี้วิชาการมากนะดีเจต้าเจ๋ง
รู้สึกยอดอ่ะ
เออ
มาก
ผมไปไม่ถูกเลยอ่ะ
นั่นสิรู้สึกวันนี้ดีเจต้าเงียบผิดปกติแต่ว่าดีนะครับดีดีใจมากเลยที่วันนี้ให้โอกาสผมได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองผมก็ได้ความรู้กลับไปเยอะเลยแล้วก็ผู้ชมก็คงจะได้ประโยชน์ไปบ้างมั้งครับดีเจต้า
เออ ครับ
อืม
มีทางบ้านบอกว่าเออที่ว่าทำไมเพศที่สามถึงถึงเก่งเหลือเกินนะครับจากทยุบอมนั้นบอกว่า
อือฮึ
ผมว่าด้วยความที่เอ่อความที่มีด้านชายแล้วก็หญิง
อืม
มันเหมือนมีข้อเด่นของทั้งสองเพศแล้วพอนำมารวมกันก็เลยเกิด talent ขึ้น
อันนี้เป็นไปได้เป็นไปได้อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกีฬาวอลเลย์บอลนะอันนี้เป็น
แล้ว อ่า
โอ้ตาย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 เล่นถวายหัว
ไปได้เลย มือแม่งหนักขึ้นไปเลย
เล่นถวายหัวจริงๆนะ
เออ แล้วก็อ่าแอดจุบจิ๊บบอกว่าอาจารย์บอมตอนนี้ลองเปลี่ยนเป็นตุ๊ดก็ยังทันอยู่มั้งคะ
เอาเวรกรรม
แรงอ่ะ
แรงนะเนี่ยคนนี้แรงนะเนี่ยเราจะทวิตเตอร์ใช่ไหม
ครับ
สยองเลย
เออทวิตเตอร์สยองนะครับต่อไปเราจะเรียกอาจารย์บอมว่า นางน้องเล็กเอเจบอม
ไม่ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้เอาความลับมาเปิดเผยแต่ว่าจริงๆจริงๆแล้วเมื่อกี้
อ่า
ที่ที่มีคนคอมเมนต์มาว่าว่าเออมีมีทั้งมุมที่เป็นเพศชายและมุมที่เป็นเพศหญิงอยู่นี่ก็น่าจะจริง
ก็จริงฮะจริง
ผมดูอย่างกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยจะเห็นชัดโอ้โหตบนี่ตบหนักมาก
อือฮึ แต่มีความอ่อนช้อยแอบแฝง
แต่ว่าความอ่อนช้อยในการเซตลงเซตลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เออนะมันเป็นกีฬาที่แบบเกิดมาเพื่อ เพื่อเพื่อแบบเพื่อเพศที่สามจริงๆนะผมเห็นนะแต่ไม่รู้กีฬาอื่นอาจจะมีอีกเยอะ
อือฮึ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า ดีไม่ดีนักบอลทีมชาติไทยอาจจะมีอยู่ก็ได้ พริ้วเก่งอะไรอย่างนี้
จริงๆส่วนหนึ่งผม ผมผมอยากให้เปิดตัวนะผมว่าบางคนที่เป็นอยู่แต่ว่าปิดตัวอยู่เนี่ยมันอึดอัดเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่แต่อยากให้รอเวลาไง
อึดอัดนะแต่ว่าคนผมว่าคนรู้ไหมเขาก็คงรู้แต่ว่าก็ก็ก็แล้วแต่แต่มันมันมีซอยหลายชนิดใช่ไหมย่อยลงไปอีกแยกประเภทย่อยอีกอันที่ผม
เออ
ผมไม่มีความรู้นะบางประเภทก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้อง เปิดเผยตัวอะไรมากมายใช่ไหม
อืมแล้วแต่ครับแล้วแต่คนมองบางคนเขาชอบอะไรที่เป็นส่วนตัวเขาก็จะไม่เปิดแต่อย่างไอ้กี้อะทุกคนรู้ไงเออที่บ้านรู้แม่รู้อะไรอย่างนี้ไงอืม
อ๋อ อืมตกลงอยู่บ้านไม่ได้เป็นแมนใช่ไหมต้องเป็นอย่าง
เราก็ ไม่ได้เป็นแมนครับ
<laughs> ฟังต้าแล้วงง
บิดตูดตั้งแต่ตั้งแต่ประตูบ้านเลยจริง
อ๋อแล้วแล้วแล้วเปิดตัวตั้งแต่ตอนอยู่ชั้นอะไรครับ
ๆเออของไอ้กี้เนี่ยจริงๆแม่ก็รู้มานานแล้วล่ะแต่ว่ากับพ่อเนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมาโอเคกันประมาณเอ่อมมห้าครับ
ก็ก็พิสูจน์ตัวเองให้ให้คุณพ่อเห็นด้วยหรือเปล่า
อุ๊ยหลายอย่างหลายอย่างเราทำอะไรหลายอย่างไงอืมเราเป็นดีเจตั้งแต่มห้านะจริงๆ
ใช่ไหม อืม
อ๋อเหรอ
อืม
เห็นไหมน่าสนใจนะชีวิตของแต่ละคนนะน่าจะจัดคนค้นคน
มีทางบ้านบอกเลยนะ ทางบ้านบอกว่าฉันฟังรายการวันนี้แล้วฉันจะเป็นเกย์เต็มตัวละ
อันนี้จริงวะเนี่ย
เออเที่ยวรอกรนะฮะบอกว่าฟังรายการแกวันนี้แล้วฉันจะเป็นเกย์เต็มตัวละคลิกคลิกคลิกไม่ทำการแสดงอีกต่อไปแล้วโอ้โหไอ้เกย์กระแส
ไม่เคยกันแต่
เออ
เกย์กระแสคือแบบว่าเห็นว่าเออมันน่าจะดีเลยเป็นบ้างอะไรอย่างนี้ไงเออ
เออ
แต่ดีนะดีนะครับผมว่าก็ก็เป็นก็เป็นกันไปเถอะคืออยากเป็นอะไรก็เป็นกันไปเถอะนะครับ
อืมจริงๆ
ใช่ใช่
แต่ว่าแต่ที่แน่ๆคือ
อ่ะความสุขของเรานะจริง
ที่แน่ๆคือทุกคนเป็นหนี้แน่นอนนะครับ
ๆอือหือ
อาจารย์อย่าพูด
ไม่
แหมพูดถึงขนาดนี้แล้วก็
ไม่เป็นหนี้บัตรเครดิตผมเป็นหนี้บัตรเครดิต
เอาเป็นหนี้บัตรเครดิต
อ่า
อาจารย์ผมถามอาจารย์หน่อย
ครับ
ถ้าอาจารย์มีสองล้านล้านบาทอาจารย์จะไปทำอะไร
ผมก็คิดอยู่นะตอนแรกก็คือผมคงต้องไปใช้หนี้ของผมเองก่อนแหละผมคงเหลืออยู่อีกสักประมาณสองล้าน
อ่าฮะ
ก็ก็เหลือเยอะ <laughs> สองล้านล้านเนี่ยผม แบบมันพูดมันก็จะไม่ค่อยสนุกไงของผมอะผมผมอยากทำโรงเรียน ที่เป็นความฝันของผมคือโรงเรียนฝึกอาชีพสามเดือนคุณพ่อคุณแม่ส่งลูกมาเรียนสามเดือนได้อาชีพอย่างหนึ่งกลับไปไม่ว่าจะเป็นช่างซ่อมรถไม่ว่าจะเป็น
ดีเจไหม
ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์คือเออดีเจก็ได้คืออะไรก็ได้ที่จบได้ภายในสามเดือนหรือสี่เดือนไม่ต้องเรียนสี่ปีเพราะว่าเป็นภาระคุณพ่อคุณแม่มากแล้วสี่ปีจบไปก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำมาหากินได้สองล้านล้านนี่มันเยอะมากผมขอแค่สองล้านผมก็ทำได้แล้วแต่ว่าเงินสองล้านล้านนี่มันเยอะนะพูดก็พูดเถอะบางทีก็ก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่ที่ดีเจต้ากับดีเจที่พูดตลอดเวลาว่าบางทีมันเป็นประเด็นเรื่องของการเมืองเราก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากก็เห็นบางคนก็ขำๆซื้อน้ำแข็งไปถมพระทงพระอาทิตย์อะไรก็ก็ฮาๆกันไปแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนเรื่องเรื่องการศึกษาแล้วก็การเปิด
อืม อือหือ อืม
เออ
โอกาสให้คนได้ได้แสดงความสามารถของตัวเองเช่นอ่ะเรากลับมาคุยเรื่องเพศที่สามเพศที่สามบางคนจัดดอกไม้เก่งมากนะ
ใช
เออ
เราจ้างเขาเนี่ยด้วยเงินเดือนไม่เยอะ
่
นะครับให้เขามาสอนให้น้องๆผู้หญิงเนี่ย ได้อีกสักร้อยคนอะใช้เงินไม่ถึงแสนนะผมว่า
อืม
เราจะได้คนจัดดอกไม้เก่งๆเป็นร้อยเลยไปอยู่ตามสปาไปอยู่ตามโรงแรมไปอยู่ร้านจัดดอกไม้โอ้มันใช้เงินไม่เยอะนะแล้วมันทำอะไรดีๆได้ตั้งเยอะแล้วก็ เอ่อเพศที่สามก็ภูมิใจว่าเออเราเป็นครูที่ให้วิชาคนอย่างเงี้ยผมว่าเราเราเราควรจะทำสิ่งนี้มากกว่าบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันดูดีนะอย่างอย่างอย่างดีเจต้าที่เขาก็เคยเอาของนู่นของนี่จากทางนกแอร์ใช่ไหมครับไปช่วยคนที่มี
อือหือ
ครับ
อาชีพอาชีพทางใต้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
แบบนี้มันมันเป็นเรื่องที่น่าน่าภูมิใจ แล้วมันจะภูมิใจไปตลอดเลยอย่างมันไม่เหมือนกับการที่เราลงทุนอะไรเยอะมากๆแล้วเราก็มันก็อาจจะมีข้อดีนะเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่า
อือหือ อืม
เราเราก็ไม่รู้แต่ผมผมมองว่าเงินเล็กน้อยบางทีมันสร้างความรู้สึกดีๆได้เยอะได้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่า
อือหือ
พวกเราก็คงจะต้องต้องไปคิดวิธีการมองเราก็ไม่ใช่ผู้บริหารประเทศเนาะวิธีการมองเราก็อาจจะในภาพใหญ่ก็อาจจะต่างกันอย่าง
อือฮึ
เอ อี ซี จะมาอย่างเงี้ยอาจจะมองว่าเราต้องมีรถไฟเพื่อเชื่อม แต่ละประเทศแต่ผม
อืม
อ่าฮะ
กลับมองว่าเราน่าจะเอาเงินก้อนนี้มาจ้างครูจากเมืองจีนให้เขามาอยู่ในหมู่บ้านเป็นครูจีนอยู่ในหมู่บ้านสร้างหมู่บ้านให้เขาอยู่เลย
อือฮึ
แล้วเอาเด็กเราเข้าไปอยู่ในนั้นเข้าไปเรียนรู้ภาษาจีนคุกคีกับคนจีนรู้วัฒนธรรมคนจีนสร้างหมู่บ้านคนจีนเลยน่าจะใช้เงินไม่เกินสามสิบล้านเอา สร้างหมู่บ้านคนจีนแล้วเอาเด็กเข้าไปเข้าไปเข้าไปปีหนึ่งออกมาเข้าไปปีหนึ่งออกมาโอ้โหเราจะมีเด็กที่เก่งทั้งภาษาจีนรู้วัฒนธรรมจีนเล่นดนตรีจีนได้
อืม อือฮึ
อันนี้อันนี้แนว เอ อี ซี อ้าวจะมีหมู่บ้านอินโดนีเซียเอามีหมู่บ้านมาเลเซียก็ไปเชิญ ปราชญ์ของเขาหรือครูที่เก่งๆในด้านต่างๆที่เป็นคนประเทศเขาคนที่รู้วัฒนธรรมประเทศเขามาสร้างหมู่บ้านเป็นย่อมๆย่อมๆไปแล้วเอาเด็กเราวนเข้าไปเรียน
ครับครับ อ่า
ผมว่าเด็กเราน่าจะเก่งนะหรือเปล่าแล้วใช้เงินไม่เยอะด้วย
อ่าอันอันนี้ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่ง
อือฮึ
จากเอ่อ
ดูวิชาการมากเลยนะ
เออจากจากกูรูการศึกษาเพราะวิชาการที่อึดอัดมันหายใจไม่ออกออกซิเจนไม่เข้าสตูไงก็ไม่รู้อะ
ใช่
อันนี้ขอเสริมนิดนึงขอเสริมนิดนึงเมื่อกี้เอ่อทางอาจารย์บอกว่าทางดีเจพิต้าของเราเนี่ยได้เป็นการเอาของนกแอร์ไปช่วยเหลือใช่ไหม
เออ
ไม่ได้เอาแค่ของนกแอร์นะเอาผ้าห่มการบินไทยมาด้วย
เห็นละเห็นรูปในเพจ
แจ้งตรงนี้แจ้งตรงนี้เราพูดตรงนี้นะฮะ
ก็ห่มก็ห่มอยู่นี่ไงมันหนาวในสตูมันหนาวก็คิดการไกล
เออ
เอาลงมาจากเครื่องได้ไง
แล้วก็เอากระเป๋าเอาก็เอาโกยลงมาดิเอากระเป๋าขึ้นไปก็โกยโกยโกยใส่
สุดยอดอ่ะ
โอ้ไม่ไหวนะ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำไม่ว่าจะเป็นช้อนส้อมมีด มีหมด
เหนื่อยนะเนี่ย
เออหรืออย่างเดียว
เออจริงไอ้จริงๆเดี๋ยวศุกร์หน้า
หรืออย่างเดียวคือไม่มีคือคือคือเบาะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวศุกร์หน้าช่วยจดไว้หน่อยนะผมว่าผมนึกออกแล้วศุกร์หน้าผมอยากคุยเรื่องอะไร
อ่าอะไร
ผมผมผมอยากคุยว่าเราเราจะเตรียมตัว ยังไงให้กับเด็กให้กับเด็กหรือว่าคนไทยที่จะไปสู่ เอ อี ซี อ่ะ
อ่
อ๋
คือดู
า
อ
ซีเรียสนะแต่ว่า
อ่า
อืม
ต่อจากประเด็นเมื่อกี้ที่ผมพูดอย่างเรื่องหมู่บ้านเรื่องอะไรเงี้ยคือเราไม่เอาประเด็น
อืม
ที่มันดูใหญ่ๆเราเอาประเด็นว่า เตรียมคนอุดรยังไงให้ก้าวสู่ เอ อี ซี เตรียมคนเชียงใหม่ยังไงอะไรเงี้ย
นี่ไง ไปซื้อนี่เลยสับแหลกมาอ่าน
เออ มีมีขายที่ไหนนะ ซี เอ็ด ทุกสาขา
หน้าปกเป็นรูปเจ๊จง
นี
เออหน้าปกเป็นรูป่เจจงเป็นรูปหมูกำลังสับเขียงอยู่ชื่อว่าสับแหลก
เออ
นะครับเป็นหนังสือรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ คำศัพท์พ้องรูปพ้องเสียงอะไรอย่างนี้
เออ
เออค่อยชั่วหน่อยโฟนอินเข้ามานี่ค่อยหายเหนื่อยเลย
เออ
เออแล้วก็ฝากอีกเล่มหนึ่งด้วยเกี่ยวกับแกรมมาคือหลายคนเนี่ยค่อนข้างปวดหัวกับแกรมมามากเลยเว้ยเอกกี้
เออทำไมอ่ะ
เรียนในห้องมันปวดหัวไงมันจะสอนอะไรกูนักหนางงเออสามารถไปหาดูสรุปอ่าแล้วก็ตัวอย่างการใช้ได้ที่หนังสือแกรมมาไม่ดราม่าก็มีขายที่
นี่ไง นี่ไง ไม่ดราม่า
ซี เอ็ด Book ทุกสาขาเหมือนกัน
ชื่อหนังสือเล่มนี้พี่บอมเป็นคนตั้งชื่อให้ด้วย
เออ
อ๋อเหรอ
เออนี่จะความลับนะ
บอม บอมบูผ้านะ
เออบอมบูพา
นี่ไงมีสองล้านล้านบาทจะซื้อประกันบูผ้าไง
ดีนะไม่ใช่ตั้งชาติชาติ
เออโอเคอาจารย์วันนี้หมดเวลาละ
ขอบคุณมากน่าเจอกัน
จะไปไหนก็ไป
ขอบคุณขอบขอบขอบคุณดีเจกี้ด้วยนะครับที่ช่วยแชร์ประสบการณ์แล้วก็เพิ่มความรู้ให้กับผมด้วย
<laughs> ครับ ครับผม
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อืม เสริมจากอาจารย์บอมนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับน้องๆที่เอ่อกำลังค้นหาตัวเองอยู่ว่าเอ้ยจะเปิดดีไม่เปิดดีพี่บอกตรงเลยว่าอะไรที่มันไม่เดือดร้อนใครอะหนูทำไปเถอะ
เออ ใช่ใช่
นะ อะไรที่มันเดือดร้อนชาวบ้านหนูอย่าทำ
นะครับ
คิดแค่นี้พอ